ฮะเดี๋ยวเรามาดู เดินท่อ R1 นะครับผม ออกคู่ เป็นคอ พี่เขามาเดินเพิ่มเป็นคอสลิปออนนะครับ ไทเทเนียมต่อจากชุดเดิมเป็น Akrapovic ฟูล ไทเทเนียมนะครับผม ซึ่งพี่เขาอยากได้ลั่นๆต้องจัดใหม่ จัดปลายใบใหม่ฮะนี่ฮะ ฮะไม่พูดพร่ำทำเพลงครับมาดูสตาร์ทกันเลยดีกว่า เสียงเป็นไงครับเสียงเป็นยังไง ลั่นพอไหมครับ ลั่นพอไหม ฟังรอบสักหน่อยฮะ โอ้ โอ้
ไม่ออก
โอ้ ดูรอบครับ โอ้ เอ้ยจบไหมครับจบไหมโอ้ยโหดจริงๆอาวัน ขอบคุณครับ